สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ masterpun gamer วันนี้เราจะมาเล่นเกม Pixel Gun สาม ดี นะฮะแต่วันนี้เราไม่เราไม่ได้อยู่กับคุณคุณอัลต้า
คิว
คิวเกมเมอร์ซีนะฮะแต่วันนี้เราอยู่กับคุณปื้มนะฮะใช่ไหมปื้ม นี่นะคุณปื้มได้เป็นบ้าไปที่เรียบร้อยนะฮะเอ้ยไม่ใช่นะฮะ
ปานมาสัก
นี่นะครับผมได้ได้ shotgun pistol นะฮะ skin ทองผมผมไม่ได้ใช้อันนี้ผมใช้ปืนระเบิดเป็น
สปาร์ค ชาร์
Spark Shark นะฮะ สุ่มได้นะฮะ อย่าไฟ local grade เฮ้ย ไม่เอา Heaven Garden เอาไว้ไว้เฮา ไม่เอานะ ไม่เอาไม่เอา โอ้ไม่ลองเลยไม่ลองเล่นไว้เฮาเหรอ อันเล่นใหม่จังนะ ปึ๊บ
ไม่เอาอ่ะ
อันก็ได้ก็ได้ ของความมันเกิดวันปีใหม่สุขสันต์สนใจเว้ย เราจะไม่ไหวแล้วนะ ในทีมวันเดี๋ยวเราทีมทูเอง ในทีมทูนะปุ้มปุ้มปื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 ้มโอเค เราทีมทูนะปื้มในทีมวัน ไปใช้ใช้กระโดดสูงนะ
มัน
ไม่ต้องถอดก่อนนะ
เชื่อมไวไฟ
เชื่อแมว ไอ้ดอบเอพี
ไม่ไม่เอา AirDrop เอ พี ดิป๊อปเน็ตเด
นายเล่นเครื่องนี้ดิ โอ้อะไรเนี่ยเปิ้ม อืมใช้กระโดดสูงกระโดดสูงมากโอ้ย โอ้ยตก
บางเชื่อป๊อปเน็ตสองขอร้อง
กดได้กดได้ เอาเนี่ยสองนะ โอ้ยเชื่อมแล้วเชื่อมแล้ว ไม่ต้องห่วงหรอกโอ้ยจะเข้าทำไมเนี่ย โอเคนะ นี่ก็มีเวลาน้อยนิด ที่อยู่กับคุณปื้ม เพราะแค่จริงๆแค่มาทำกันบ้านเฉยๆ โอ้ปื้มซ่าซ่าปื้มทีมวันนะ โอ้เล็ก นี่อยู่ไหนอะ ไหนอะ อ้าวเฮ้ย นานจัง yes
เหร แต่ดูคิวซะก่อน
อ้าว มันไม่นับอ่ะ
นี่เรามีที่ฟื้นคืนชีพ
โอ้ดี Jesus Christ โอ้ยเจ้าไอ้ แอนตี้
โอ้ยลืมอันตี
แอนตี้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  What the
มันมันโดนหลายนัดไง
เป็นอยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนวะ
โอ้ เว้ยพอเตอร์ฮันเตอร์โหดอ่ะ
ลูกซ่อง ลุยแล้วนะ
ลุยดิ
ต้องทิ้งห่างเนี่ยระยะระยะระยะ
จะใช้ power ขาว
หาว่าข่าวโหดอะ นายมาเลยปื้ม
ไหน โอ้ยโอ้ยมาแบบเซอร์ไพรส์อ่ะ
เซอร์ไพรส์ นี่เน่เน่ เฮ้ยจะ เฮ้ยเราดูเครื่องปื้มว่องไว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 โอ้ยเรากระจายนินจาของเกนจิ
ว่องไวเหรอ
โอ้ยไม่เคยเห็นเรากระจายนินจาของเกนจิมาก่อนเลยเนาะ
เอื้อตาย
อืม เป็นไง
นายนี่มันเก่งซะจริงๆ
โอ้อย่าว่าเลยเรากากอีก โอ้ยอะไรเนี่ยพี่โอ้ย
ยิงไม่โดน
เฮ้ยจะอ่าเราแค่บินนะวันนี้เรามาสัมสารคดีกันอีกแล้วนะ
เลยโฟตัสแค่นัดเดียว
แม่โอ้ แน่จริงมาลงมาดิเปิม
มาดิ มาดิ
มาดิแน่จริง
แน่จริง
แน่
ก็มาดิ
มาดิ มาดิมาดิมาดิโอ
มาดิ มาดิ
้ double kill เหรอ double kill เหรอเปิม double kill double kill เหรอ
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยอย่าเอือ
เฮ้ยอ้าวเฮ้ยจะฟื้นสักทีเหรอ
เออดิ แต่อ้วไม่ทันตาย
โอ้ตาแพ้แพ้
ไก่ไก่ไก่
ไก่ปลากากระป๋อง ของ ไก่ปลา ปลากระป๋อง ตาลูซ่า
ที่ตาโลซ่าด้วย
เพิ่มมาทีมเดิม ทีมทูนะเดี๋ยวเราทีมทูทีมทีมวัน โอเคนะ โอ้เล่นโหด
ทีมเดิมมาทีมวัน
ทีมทู
เฮ้ย ลืมอันติอีกแล้ว
ไม่นะปื้ม ชินยาชิงหึงเฮ้ยอันไป เฮ้ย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 ปืนอะไรเว้ยปืนอะไรเว้ยปืนอะไร
แล้วผิดไฟแล้วผิดไฟ
เว้ยปืนอะไรเว้ยปืนอะไรเว้ยปืนอะไรเว้ย
เนี่ยปันปืนเนี้ย
ปืนอะไรเว้ยปืนอะไรเว้ยปืนอะไรเว้ย ปืนอะไรเว้ยปืนอะไรเว้ย ปืนอะไรเว้ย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  เว้ย เว้ยเว้ยเว้ย เวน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 
เวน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 
เวนก็นอเจอ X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  D
X D
X D
X D
D G G
X D X D
ไก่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 
มาเจอกันหน่อย
ไก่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 
นายเป็นฟืนอ่ะ
โอ้
อาจจะ อาจจะ
No มาหรอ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  อย่ามาซ่ากับสปาร์คชาร์กพี่ไอ้น้อง
อย่ามาซ่ากับ ดาวกระจายเกนจินะปะ
ว้าคือดีมากเลยไก่
เลเซอร์บาวเซอร์นายต่างหาก
อะไร
เออดิ
เฮ้ยต้องกันเราต้องกันเราเราต้องกันไว้เอาเฮ้ย
อะตกตาย เห็นขึ้นละ
นี่อยู่ไหนละเปิ้ม
เราใช้ไอ้นี่ดีกว่า
เฮ้ยนายเปลี่ยนได้อะในขี้โกง
อันนั้นมัน damage สิบสี่เอ้ยอันนั้น damage สิบห้านี่ damage สิบสี่ เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ย
ใครอ่ะใครอ่ะ
โอ้ลบกัน อืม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 
เฮ้ยจากไหนวะ
ยิงโดนเว้ย
จากไหนวะ เฮ้ยมันไง
อุ้ยอุ้ยไอ้บ้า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 ชิวชิวคงเลย มา
พงเฮ
นี่ นี่เฮ้นี่เฮ้นี่เฮ้อุ้ย อะไรเว
อะไรเวะ อะไรเวะ
เฮ้ย มันเป็นที่เหรอ เป็นไง โอ้ยแม่
เราไม่ได้ขยับตัวไง เออ เออมาดิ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 
มาดิมาดิโอ้ยไม่ไหวอ่ะ
มาดิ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 ใครใช้เก่งเหมือนกันเอาดิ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 เออ
มา ดิเอาดิเอาดิโอ้ โหเกือบตายอ่ะ โอเควิชาล่างอึด
เฮ้ยโดนปันน้ำ
นี่ เฮ้ยไม่ได้เราจะประมาทไม่ได้ นี่
เฮ้ย snowman โอ้กระสุนนี่พลาดอย่างเต็มเต็ม
อุ้ย โดนร้อยปืนซะ ไอ้บ้า
เป็นจีเป็นไง
ปื้มแม่จริงก็ช็อตกันมิสเตอร์เซ่ เฮ้ยปื้มเรือปื้มไม่ตายแล้ว เรามาแล้วปื้ม
ไหนอู้ ไหนอู้
โอ้โอ้โอ้ย โอ้อะไรวะเนี่ย กูเคยไปได้โว้ย
มาดิปัน
อยู่ไหน
มาดิ
อยู่ไหนวะอ๋อเคยเห็นแล้ว น้องจ๋า
คิดว่าแน่ก็มาดิ
อืม
ถ้าคิดว่าแน่ก็มาดิ
อุ้ยโว้ยไปอีกแล้ว เล่นเป็นจำนวนห้าตานะปื้มนะ กี่โมงละ โอ้เบ็ดใกล้หมดแล้วอะ
เท่าไหร่
น้อยเปิบเหลือแค่นี้แหละ ปื้มได้ในปืนนั้นใช่ในเซตโหดขึ้นเรื่อยๆอะ เออเซตตักขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะใช้ เซตที่ คิดว่ามัน
เราใช้นี่แล้วกัน
โอ้ย
ไอ้นี่ก็น่าจะชนะได้ไม่เอาดีกว่า เอานี่ดีกว่า
เราจะเจอเคล็ดลับ
ส่วนสไน
โอ้ย เกิดขึ้นเรื่อยๆอะ
เกือบไปแล้ว
อืม เราว่าแอนตี้ของในชุบชีวิตมันโหดกว่าอีก
ปันขอดู item หน่อย เปิดดิ
เนี่ย
เอ๊ะเจอ เจอ
เอ้ยเซตเหมือนกันน่ะ เบิร์น เบิร์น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 
เอ้ ย
นี่คือเซตแอปปี้วอร์ที่มีโหสุดๆ คิดว่ามึงเด็กกูบอกเลย จะเอากันให้ตายอย่างนี้หรือยังไม่
ตาย
ขี้เข้าไป จังเลย
มาก็มาคิดว่าแน่ก็เชิญ
คิดว่า จากวันนี้จากวันนี้เอาให้ตาย
เลือดเราหนากว่าเดิม
What the fuck What the fuck เป็นไงเพิ่ม
เราชอบเสียงเวลากะเวลา เวลาเวลายมทูตหมดมากเลย
อุ้ย ลักเก็ตคอสโม
เออ
เนี่ย
ปันนำอ่ะ
อย่ามาซ่ากับมังกรพี่นะน้องอุ้ย
อย่ามาสาบแก๊สลันเชอร์นะ บอกไว้ก่อน
อุ้ย เก็บปืนดี ปืนดี อื อาจจะมีคำหยาบนิดหน่อยนะ มีนิดหน่อยแหละมากเลย
เลียนแบบ
เลียนแบบบอกเลียนแบบบอกเลียนแบบเลย เดี๋ยวก็สิทธิ์ไปซะ เกาะเปิ้มหัวกว่าเกาะเราอะ snowman เหรอเออ snowman ด้วยเว้ย
เออ คราวนี้แพ้แน่เลย
รอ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 
ลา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  ลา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 
โอ้
ลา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  ลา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 
นี่ วู้ เกือบตาย
โอ้ยปานทำไมคราวนี้นายโหดจัง
เขาบอกแล้วว่าอย่ามาซ่ากับมังกร มังกรพี่โคกลัว
มันไม่เกี่ยวกับมังกรเลย
มันเกี่ยว แล้วแล้วที่มังกร อ้ว
จะให้เราใช้อันติไหมฮะ
อย่า เพราะมันคือไอติของนายเบิ่ม โอ้ยโอ้โห
คิดว่าแน่ก็เชิญ
อยากจากว่าดีจากว่าดีเอาให้ตาย ไม่สะเทือนเลย
ไปละ ไปละ ไปก็ฮันเตอร์ก็ตามเราไม่ได้หรอ
เฮ้ยหมอ อย่าตามเลย อย่าปั๊บปั๊บ ตาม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  มันจะมาเปลี่ยนอะไรปืน sniper ตอนนี้เนี่ย
คิดว่าแน่ก็เชิญ เอาอีกครั้งเอาอีกทีเอาให้ตายเห็นแสงอะไรไหม
ก็เห็น เฮ้ยนางฟ้า โอ้ตกใจ มองไม่เห็น
คราวนี้แพ้แน่นอน
อุ้ยเอฟอุ้ยเอฟเอฟ
มันแพ้อยู่แล้ว
บอกแล้วมังกรพี่โหด
มันทนไม่ไหวแล้ว
โอ้ มันแพ้แค่ตาเดียวนี่แบบ Holy Jesus Christ Holy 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 ตอนนี้ผมกำลังดูเครื่องปืนอยู่นะครับ ไม่ไหวอ่ะ Oh my god ปื้มสำหรับคลิปนี้คงต้องขอจบแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ แบบผมจะหมดน่ะ